คุณเพิ่งได้ลูกสุนัขมาใหม่ แต่ยิ่งคุณอยู่ใกล้มันนานเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเริ่มสงสัยว่านี่สุนัขของฉันประหลาดหรือเปล่า ตั้งแต่การเลียโซฟาไปจนถึงการดมกลิ่นส่วนหลังของสุนัขตัวอื่นๆ พฤติกรรมของสุนัขของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกสับสนอยู่บ้าง มาดูเรื่องที่แปลกที่สุดบางเรื่องที่สุนัขทำและหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงทำเช่นนั้น แล้วเรื่องไหนที่ควรกังวลกัน ทำไมสุนัขของฉันถึงเลียเฟอร์นิเจอร์ คุณล้มตัวลงนอนบนโซฟาเพื่อดูหนัง และพบว่าตัวเองนั่งลงตรงเบาะที่เปียกอยู่ เปล่า ฟีโดไม่ได้ทำน้ำหก มันแค่เลียจุดที่คุณนั่งอยู่เมื่อ 20 นาทีก่อน สมาคมสุนัขอเมริกันบอกว่า โดยทั่วไปแล้วพฤติกรรมนี้ไม่ใช่พฤติกรรมที่ต้องกังวล หลายครั้งที่สุนัขนั้นเลียเฟอร์นิเจอร์เพราะพวกมันแค่เบื่อ การเลียเฟอร์นิเจอร์เป็นวิธีที่สุนัขใช้เพื่อฆ่าเวลาเมื่อมันไม่มีอะไรทำ เคล็ดลับเพื่อป้องกันก็คือต้องแน่ใจว่าสุนัขของคุณเนี่ยมีของเล่นที่มากพอ และต้องแน่ใจว่ามันได้รับความสนใจจากคุณ เพื่อที่มันจะได้มีอะไรทำตลอด หรืออีกเหตุผลก็คือสุนัขอาจจะเลียเฟอร์นิเจอร์เพราะมีความกังวลหรือเครียด หากมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมหรือกิจวัตรประจำวัน มันอาจทำให้สุนัขรู้สึกกังวลและไม่สงบ บางทีตารางงานของคุณตอนนี้อาจจะต่างออกไป หรือมีคนใหม่ๆย้ายเข้ามาในบ้าน การเลียซ้ำๆอาจช่วยให้สุนัขสงบได้เมื่อมันปรับตัวได้แล้ว พฤติกรรมนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นน้อยลง หากสุนัขมีการเลียอย่างต่อเนื่อง ก้าวร้าวและไม่ยอมหยุดง่ายๆ คุณต้องพามันไปพบสัตวแพทย์ นี่อาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ร้ายแรงกว่าที่ได้กล่าวไป สัตวแพทย์สามารถตรวจสอบได้หากสุนัขมีปัญหาด้านสุขภาพที่อาจเป็นสาเหตุของพฤติกรรมดังกล่าว เช่นเดียวกันกับเมื่อสุนัขของคุณเลียอุ้งเท้าอยู่ตลอด หากเกิดขึ้นนานๆครั้งก็ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ มันอาจบ่งบอกว่ามันรู้สึกเจ็บหรือรู้สึกไม่สบายที่อุ้งเท้า แม้ว่าสุนัขของคุณจะมีสุขภาพดี แต่การเลียที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดรอยแดงและเจ็บบริเวณนั้นได้ ทำไมสุนัขของฉันถึงขุดคุ้ยดินหลังจากที่มันขับถ่าย หรือที่เรียกว่าการขุดคุ้ยพื้น เป็นเรื่องปกติที่สุนัขส่วนใหญ่ทำ อันที่จริงหมาป่าและหมาป่าไคโยตี้ก็มีพฤติกรรมเดียวกัน การทำเช่นนี้เป็นการแสดงอาณาเขตของสุนัขให้สุนัขตัวอื่นรู้ว่า ซึ่งสำหรับสุนัขก็หมายความว่าฉันอยู่ที่นี่มาก่อน การขุดคุ้ยดินไม่เพียงช่วยสร้างรอยบนพื้นดิน แต่ยังปล่อยฟีโรโมนจากต่อมพิเศษในอุ้งเท้าของสุนัขด้วย สุนัขตัวอื่นจึงสามารถดมกลิ่นและถอดรหัสฟีโรโมนเหล่านี้ได้ และสำหรับคนที่ไม่ใช่เจ้าของสุนัข ป้ายที่คุณปักเพื่อห้ามไม่ให้สุนัขขับถ่ายบนสนามหญ้าของพวกคุณนั้นไม่ได้ผลหรอก สุนัขเนี่ยอ่านไม่ออก สุนัขของฉันเอาอาหารจากชามไปกินในที่ที่ห่างไกลหลายเมตร นั่นไม่ใช่เรื่องปกติ จริงๆ แล้วพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องปกติ พฤติกรรมนี้เป็นเพียงสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเอง ในป่า สุนัขเคยอาศัยอยู่กับสุนัขตัวอื่นในกลุ่มหรืออยู่กันเป็นฝูง เมื่อมีอาหาร สุนัขที่มีอำนาจน้อยกว่าต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจะได้มีอะไรกิน หลายครั้งพวกมันจึงต้องคาบเนื้อและรีบย้ายไปในที่ที่ปลอดภัยกว่า เพื่อจะได้กินอาหารอย่างสงบ สุนัขของคุณเพียงแค่ทำตามพฤติกรรมของบรรพบุรุษของพวกมัน ความเป็นไปได้อีกอย่างที่ทำให้สุนัขกินอาหารห่างออกไปอาจเป็นเพราะเสียงรบกวน อย่างเช่น สุนัขบางตัวอาจแค่กลัวเสียงชนกันของปลอกคอกับชามโลหะ ลองเปลี่ยนชามเป็นชามพลาสติก แล้วดูว่าสุนัขมีพฤติกรรมที่ต่างออกไปหรือไม่ แต่สุนัขของฉันกินหญ้าด้วย มันไม่สบายหรือเปล่า นี่เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งตกใจไป สุนัขจำนวนมากกินหญ้า บางตัวก็กินหญ้าด้วยเหตุผลเดียวกับที่คุณเพิ่มไฟเบอร์ในอาหารของคุณ การกินหญ้าช่วยเพิ่มอาหารที่มีลักษณะหยาบๆในระบบย่อยอาหารของสุนัข ซึ่งช่วยให้ระบบย่อยของสุนัขทำงานได้อย่างเหมาะสม เช่นเดียวกับการเลียเฟอร์นิเจอร์ การกินหญ้าก็เป็นวิธีที่สุนัขใช้ต่อสู้กับความเบื่อ หากสุนัขไม่มีอะไรทำ การคว้าและดึงสิ่งล่อตาล่อใจเขียวๆพวกนั้น อาจเป็นวิธีเดียวที่จะหันเหความสนใจของพวกมันได้ แต่ถึงแม้ว่าการกินหญ้าจะเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ยังเป็นปัญหาได้ เพราะคุณไม่รู้ว่ามีอะไรบนหญ้าบ้าง มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่น สารกำจัดวัชพืชและยาฆ่าแมลง ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของสุนัขคุณ ให้ดึงความสนใจจากสุนัขของคุณเมื่อมันพยายามแทะเล็มหญ้าด้วยคำพูดและของรางวัลเพื่อเป็นตัวช่วย เรื่องแปลกๆอีกเรื่องที่สุนัขของฉันทำก็คือกลิ้งตัวบนพื้นเหม็นๆ น่าขยะแขยงมาก มันอาจจะดูน่ารังเกียจสำหรับคุณ แต่พฤติกรรมนี้เป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับสุนัข ความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือ สุนัขหมาป่าและหมาป่าไคโยตี้ทำเช่นนี้เพื่อปกปิดกลิ่นตัวของพวกมัน พวกมันพยายามปกปิดตัวเองด้วยกลิ่นที่สามารถซ่อนพวกมันจากศัตรูหรือเหยื่อของมัน นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ที่พวกมันจะทำเช่นนี้เพื่อส่งกลิ่นกลับไปยังฝูงเพื่อสื่อสารเกี่ยวกับสิ่งที่พวกมันพบ เหมือนกับการแบ่งปันวันของคุณกับเพื่อนๆ แต่ผ่านกลิ่นแทนคำพูดน่ะ อาการซูมี่คืออะไร ตามที่สัตวแพทย์ซาร่าวูเทนบอก อาการซูมี่หมายถึงการอยู่ไม่สุขในช่วงเวลาสั้นๆ คุณรู้ไหมว่าเมื่อสุนัขของคุณซูมไปรอบๆอย่างบ้าคลั่งสักพัก จากนั้นก็สงบลงและกลับมาเป็นปกติ คำศัพท์อย่างเป็นทางการสำหรับพฤติกรรมนี้ก็คือ FRAP อาการคลุ้มคลั่งชั่วคราวที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่ซูมี่น่าเรียกกว่าตั้งเยอะ สุนัขทำเช่นนี้เพื่อปลดปล่อยพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้ออกมา บางทีพวกมันอาจอยู่ตัวเดียวมาทั้งวันหรือเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ตอนนี้พวกมันเป็นอิสระแล้ว พวกมันจึงอยากฉลองสักหน่อย อาการซูมี่มักเป็นสัญญาณของสุนัขที่มีความสุขมากๆ ข้อกังวลเพียงอย่างเดียวเกี่ยวกับอาการซูมี่ก็คือ ฟีโดอาจกระโจนใส่ใครหรืออะไรจนได้รับบาดเจ็บ คุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางพวกมันไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่าได้หากจำเป็น นอกจากนี้การเพิ่มปริมาณการออกกำลังกาย และการกระตุ้นทางจิตใจที่สุนัขของคุณได้รับตลอดทั้งวัน สามารถลดช่วงเวลาของการปลดปล่อยอย่างคุ้มคลั่งนี้ได้ ก็ได้ แต่ทำไมสุนัขถึงดมก้นสุนัขอีกตัวอย่างนั้นล่ะ นี่อาจเป็นพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยมากที่สุด มันคงดูแปลกเมื่อสุนัขดมก้นสุนัขตัวอื่น แล้วก็น่าอายเมื่อมันพยายามทำแบบเดียวกันกับแม่สามีของคุณน่ะ แต่สุนัขทุกตัวทำแบบนั้น สัตว์เหล่านี้สามารถรวบรวมข้อมูลมากมายผ่านทางจมูกของพวกมัน ที่จริงแล้วประสาทรับกลิ่นของพวกมันเนี่ยดีกว่าของเราเกือบ 100,000 เท่า เพราะสุนัขมีตัวรับกลิ่น 150 ล้านตัวในจมูกของพวกมัน ในขณะที่พวกเรามีตัวรับกลิ่นแค่ 5 ล้านตัว และ 30% ของสมองสุนัขนั้นทุ่มเทให้กับการประมวลผลกลิ่นโดยเฉพาะ ตามกลิ่น สุนัขสามารถค้นหาทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เพศ อารมณ์ ความเป็นมิตร ไปจนถึงสุขภาพ อย่างกับพลังพิเศษ ฉันมักจะปล่อยให้สุนัขแปลกหน้าดมมือของฉันก่อน บริษัทฝึกสุนัขยูเรกากล่าวว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ดีนัก การทำแบบนี้สามารถทำให้สุนัขบางตัวรู้สึกถูกคุกคามได้ และไม่ต้องสงสัยเลย คุณแค่ตั้งตัวเหนือพวกมันและดันมือของคุณเข้าที่หน้าพวกมันแค่นั้นเอง ขั้นแรกให้ขออนุญาตเจ้าของ ถ้าเจ้าของอนุญาตให้คุณเอียงตัวแล้วหันหน้าออกจากสุนัขในมุม 45 องศาแล้วยิ้ม จากนั้นให้เวลาสุนัขเพื่อเข้าหาคุณ สุนัขอาจเอนไปข้างหน้าโดยวางอุ้งเท้าหลังไว้ตลอด มันจะทำแบบนี้เฉพาะเวลาที่มันคิดว่าคุณอันตราย วิธีนี้สุนัขจะสามารถดึงตัวออกจากคุณได้อย่างรวดเร็วถ้าจำเป็น สุนัขของฉันต้องชอบคนแน่ๆ มันขอให้ลูบท้องให้ตลอด แม้ว่าสุนัขของคุณอาจชอบเวลามีคนมาเกาพุงให้มัน แต่พฤติกรรมนี้บอกอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด เมื่อฟีโดทำท่าขอให้ลูบท้องกับคุณซึ่งเป็นเจ้าของ พวกมันกำลังทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ถูกโจมตีได้ง่าย การทำเช่นนี้เป็นการบอกว่าสุนัขเชื่อใจคุณ แต่เมื่อสุนัขทำแบบเดียวกันกับคนแปลกหน้า หรือสุนัขที่ไม่คุ้นเคยนั้น เป็นการแสดงว่ามันยอมจำนน เพื่อบอกว่ามันจะไม่ทำอันตราย สุนัขพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยวิธีนี้ ในฐานะเจ้าของสุนัข คุณจะสามารถเข้าใจภาษากายของสุนัขได้ วิธีนี้ช่วยให้คุณทราบได้ว่า สามารถให้คนแปลกหน้าเข้าหาสุนัขของคุณได้หรือเปล่า หรือคุณจะปล่อยให้สุนัขของคุณอยู่ตามลำพัง สัญญาณบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือหางของสุนัข หากสุนัขของคุณวางหางไว้ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติ เช่น ปล่อยหางไว้ข้างๆขา ก็แปลว่าสุนัขรู้สึกผ่อนคลาย ส่วนการที่หางยกขึ้นและกระดิกนั้นไม่ได้เป็นสัญญาณของความสุขเสมอไป จริงๆ แล้วมันหมายความว่าสุนัขของคุณกำลังตื่นเต้นกับบางสิ่ง หางที่กระดิกแล้วยื่นออกไปข้างหลังเล็กน้อย บ่งบอกถึงความอยากรู้อยากเห็นอย่างระมัดระวัง สุนัขกำลังสนใจอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าปลอดภัยหรือเปล่า แล้วหางที่แนบชิดกับระหว่างขาของพวกมันล่ะ การทำหางแบบนี้มักเป็นสัญญาณว่าสุนัขของคุณกลัวหรือประหม่า ทางที่ดีควรนำสุนัขของคุณออกจากสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตรายเพื่อไม่ให้รู้สึกถูกคุกคาม การกระดิกหางแรงๆ ซึ่งมักจะรวมกับการส่ายไปทั้งตัวก็คือเมื่อสุนัขของคุณมีความสุขจริงๆ บางครั้งสุนัขของฉันก็ขยับตัวและเห่าขณะที่หลับ สุนัขฝันหรือเปล่า เช่นเดียวกับมนุษย์ สุนัขเข้าสู่ช่วงการนอนหลับที่เรียกว่า REM หรือช่วงหลับฝันได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เชื่อว่าคนกำลังฝัน ในช่วง REM สมองของคุณกำลังประมวลผลกิจกรรมของวันนั้นๆ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเป็นสิ่งเดียวกับที่สุนัขทำเมื่อมันหลับ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นขาของสุนัขเตะราวกับว่ามันกำลังวิ่ง นั่นอาจเป็นสิ่งที่มันกำลังทำในความฝัน และเนื่องจากคุณเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมัน มันอาจจะฝันถึงคุณก็ได้